ครับผม สวัสดีครับ พี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ช่วงรายการคนกับป่าวสันดาวเทียมนะครับ ได้มาพบพ้อพี่น้อง คือเก่าคือหลังครับ มามื้อนี้มากับบักนาวครับ มะนาว พาพี่น้องมาเบิ่งสวนบักนาวหน่อยๆ นะครับ บ่แม่นสวนนะครับ บ่แม่นสวนบักนาวนะครับ เป็นสวนผสมนะครับ มีบักนาว บักเงาะ บักทุเรียน บักหยังหลายอย่างนะครับ แต่มีบักนาวอยู่สองสามต้นนะครับ ก็เลยได้ขออนุญาตเพิ่นมาตอนกิ่ง เพิ่นให้มาตอนเพื่อแบ่งปันกันนะครับ แบ่งกันคนละครึ่ง กิ่งตอน 10 ตอน 10 กิ่งหยังก็ซ่างครับ ผู้ที่เจ้าของมาเลยครับผม ครับ ก็เลยว่ามาถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายทำวิดีโอพี่น้องเบิ่งนะครับผม เอา พากลับกล้องให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ครับครับ โอ้ พอดีเจ้าของเพิ่นมา แล้วล่ะ หิวข้าวสิเมือแล้วนี่ <laughs> นี่ครับ คือบักนาวพันธุ์หยังบ่ฮู้นะครับ หน่วยใหญ่ๆ นะครับ เพิ่นว่าพันธุ์หยังบ่ฮู้นะครับ ผมบ่ค่อยสันทัดเรื่องบักนาว แต่ว่าอยากได้บักนาวไว้ปลูก แล้วก็อยากตอนนะครับ จำชื่อบ่ได้ครับ พันธุ์หยัง ผมก็ตอนไว้หลายกิ่งอยู่นะครับ เป็นสวนน้อยๆ นะครับ สวนน้อยๆ อยู่อ่างหนองโคตรเด้อ คนแถวสนวนวอย แถวตำบลสนวนสู้ครับ คำว่าอ่างหนองโคตรอยู่ไส อ่างหนองโคตรก็คือ มันเป็นพื้นที่ระหว่างบ้าน พื้นที่ทำมาหากิน อาวอย สนาม บ้านสนาม แล้วก็บ้านโนนสว่างนะครับ เป็นพื้นที่ พื้นที่นี้เป็นโครงการราชดำรินะครับผม เป็นการพระราชดำริของทางราชการนะครับ ของหน่วยงานราชการเพิ่นมาตั้งไว้ ก็จกสาจกหนองจกหยังไว้ได้หลายสิบปีนะครับ 20 กว่าปีนะครับ เกือบ 30 ปี แต่ก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันหลายคนนะครับ ที่เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ ว่าปลูกอีหยังในแปลงในคูนี่นะครับ หลายๆ ท่านหลายคนคือเคยได้ยินนะครับ บางคนก็ปลูก เอิ้นหยังล่ะ ปลูกเป็นพวกมันสำปะหลังนะครับ ปลูกพืชล้มลุกนะครับ พืชล้มลุก แต่ว่าบางคนก็ปลูกพืชยั่งยืน ซุมหมู่เพิ่นก็เลยว่ากันว่าปลูกพืชยั่งยืนนี่คือบ่ห้ามปลูกของไม้ใหญ่นะครับเนาะ แต่มีบางคนบางสวนบางท่านบางเจ้าเพิ่นก็ปลูกเป็นหมากเป็นบักพร้าวเป็นบักตองบักหยังผลไม้นะครับ ก็ได้นะครับ บ่เป็นหยัง ก็บ่มีไผมาเฮ็ดหยังของลาวนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ปลูกฝั่งพุ้นนะครับ ส่วนฝั่งนี่ที่ ข้างนี้ที่ผมมาถ่ายทำนี่คือสวนอีกผู้หนึ่งนะครับ ลาวก็ปลูกบักนาว ปลูกบักเงาะไว้นะครับ บักเงาะ เดี๋ยวมาตัดกิ่งบักเงาะครับ มาตัดแต่งกิ่งบักเงาะต่อไปนะครับ สวนนี่ผมว่ากะว่าสิมาตอนกิ่งบักเงาะ ก็กิ่งบักม่วง กิ่งบักนาวนะครับ ไว้เพื่อขยายพันธุ์ต่อไป แล้วก็เพื่อจำหน่ายหรือว่าขายหรือว่าแจกแก่พี่น้อง มีสายเขียวนะครับ ผมมาเล่นเยี่ยมเยียนนั่นนำกันนะครับ ตามสวน สวนนี่เฮ็ดมาประมาณ เพิ่นเริ่มปลูกประมาณ 3 ปีครับ ปีที่ 4 ปีนี้นะครับเนาะ บักนาวเพิ่นว่า 3 ปี ลูกดกครับ ลูกดก นี่เพื่อถ่ายทำเพื่อเป็นแนวทางแนวคิดให้กับพี่น้องนะครับ ว่าการที่เราปลูกมันกับปลูกบักนาว หรือปลูกอะไรก็สร้างนะครับ ในพื้นที่ของแปลงโครงการพระราชดำรินี่นะครับ คิดมันดีๆนะครับ ผมอันใดที่ยังยืนแล้วก็บ่ต้องปลูกหลายเทื่อ ก็แค่ดูแลนะครับ ผม ที่จริงปลูกมันก็ดีนะครับ บักนาวนี่เก็บได้เสมอนะครับ แต่มันเนี่ยขายเป็นงวดนะครับ ปีหนึ่งได้2เทื่อเท่านั้น บักนาวลูกใหญ่ๆนี่ครับเก็บขายได้เสมอเสมอมื้อนี้เพิ่นยังน้อยเพิ่นก็ได้ละ100 200นะครับบักนาว ดกนะครับ3 ปีครับงาเทียมหักครับผมเลยเพิ่นเอากระเบื้องมาค้ำไว้นี่ ผมเลย มาตัดกิ่งแล้วตัดแต่งกิ่งข้างล่างให้เพิ่นนะครับให้มันโล่ง กิ่งข้างบนนี่คือกิ่งใดมันสิหักนี่ครับตัวนี้หักแล้วนะครับนี่ หักแล้ว แต่บ่ตายนะครับก็ต้องตอนกิ่งออกตัดแต่งกิ่งออกนะครับ เพื่อว่าให้มัน แตกแขนงแก่กิ่งใหม่เพื่อเป็นยอดใหม่นะครับมื้อนี้เอาแค่30กิ่งก่อน มื้อหน้ามาเอาใหม่ ครับนี่เป็นแนวคิดของหลายๆคนนะครับ ที่ บางคนถือการต่อต้านว่าปลูกพืชอย่างยืนนี่เขาบ่ให้ปลูกบ่แม่นนะครับ ปลูกยืนนี่ดีที่สุดแล้วครับการเป็นปลูกได้หมดทุกคนในแปลงนี่60กว่าแปลง ตามผมคำนวณผม สอบถามมาครับว่ามัน69แปลงนะครับ69คนที่มีสิทธิ์นี่ ก็คือ69คนที่มีสิทธิ์อยู่นี่ก็คือเพิ่นเป็นเจ้าของที่นะครับตรงเจ้าของที่แต่ว่าสิครอบครองแต่ก่อนแบ่งนะครับแบ่ง ให้มาเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับล็อกไผล็อกมัน แต่ละล็อกก็เป็นที่เดียวที่เจ้าของผู้เดียวนะครับแต่นี่ทางหน่วย ราชการเพิ่นก็บ่ค่อยได้สนใจนะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบ คือหน่วยงานท้องถิ่นนี่แหละครับรับผิดชอบบ่ค่อยสนใจเรื่องนี้ ก็เลยเจ้าของนายึดคืนหมดครับยึดคืนก็เลยอยาก มาคุยกันว่าหลายๆอย่างหลายสิ่งหลายแนว ที่เฮ็ดให้ โครงการนี้อยู่รอดได้นะครับ แล้วก็อยากให้เป็นแนวทางให้คิดนะครับแนวทางคิดบ่แม่นปลูกได้แต่บักนาวเด้อพี่น้องเด้อหลายอย่างครับนี่บักไฟปีนี้สิเป็นหน่วยบ่พุ่นนะเพิ่นเริ่มตัดแต่งกิ่งแต่เพิ่นตัด บ่งามนะครับตัดบ่งาม แต่งแหน่หยังแหน่ตามภาษาผู้เฒ่าเนาะ ตัดแต่งกิ่งบ่ม่วงนะครับข้างล่างข้างบนออกนอกออกหน่วยแล้วครับ นี่คือความยั่งยืนนะครับความยั่งยืนที่ปลูกแล้วทีเดียวจบเลยนะครับบ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลายอย่าง บ่คือมันนะครับ บ่ได้ว่าคนปลูกมันเด้อ <laughs> อันนี้เป็นสีเขียวเสวยมั้งนี่ผมว่านี่ ก็เป็นที่ว่างแน่หลายหม่องนะครับเพิ่นปลูกบ่ได้มันตายนะครับปีนั้นน้ำแห้งน้ำแล้งบักพร้าวก็บ่ได้ ฝั่งนั้นเพิ่นก็ปลูกถั่วนะครับปลูกถั่ว บักสีดาก็พอมีกินนะครับ นี่แหละความยั่งยืนนี่ผมว่าคันปลูกหมดทุกคนปลูกแบบนี้นะครับ เฮ็ดเป็นสวนผลไม้นะครับทุกท่านทุกคนทุกแปลง เพราะว่าเขาสิดีนะครับสิดี สีดาเราก็บ่ค่อยได้ดูแลนะครับคนผู้เดียวผู้เฒ่า ทั้งสวนผักทั้งสวนหยังนำ กระแบงนะครับไผมีนาหลายๆกระแบงกันปลูกบอกว่าไปมีทีในแปลง ปลูกอันละน้อยละน้อยนะครับเนาะปลูกเพื่อ เป็นความยั่งยืนของทางอาหารนำ นี่ครับ บักม่วง อันนี้น้ำดอกไม้เพิ่นว่า หน่วยแหน่ก็เริ่มสิพอเก็บแล้ว อย่ามาลักของเพิ่นเด้อ <laughs> ใกล้พอเก็บแล้วนะครับ ก็เลย เอา เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ กล้วยเกยเพิ่นก็ปลูกมาก่อน นี่บักเงาะก็เริ่มเป็นหน่วยนะครับผม เริ่มเป็นหน่วย เริ่มสิเป็นดอก นี่บักม่วง บักเงาะก็อีกเดือนสองเดือนเพิ่นว่าก็เริ่มเป็นดอก ตามเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะครับเนาะ ครับ นี่คือกิ่งตอนครับ 30 กิ่งครับมื้อนี้ แต่เช้าจนสวย ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องมิตรสหายสายเขียวที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ